แค่นี้ก็ได้หมูแผ่นหมูหวานทานกับข้าวต้ม หรือทานกับข้าวเหนียวอร่อยๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำหมูแผ่นบะโป้แดดเดียว หมูหวานแผ่นสูตรไม่ใส่แป้ง ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานได้หมูบะช่อมาแบบนี้ค่ะ เป็นหมูสับนะคะ ประมาณ 300 กรัม ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำตาลทราย และใส่น้ำตาลทรายแดงแทนสีผสมอาหารค่ะ ซีอิ๊วขาวตามลงไปเลยนะคะ และผงพะโล้นะคะ เป็นเครื่องปรุงสำคัญที่ทำให้เกิดกลิ่นหมูแผ่นหมูบะโป้ค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่น แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพื่อให้เกิดสีของบะโป้ให้มากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ เจ๊ปานจะพักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที เพื่อให้เข้ารสเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ เราจะใช้ถุงแกงแบบนี้ค่ะ เป็นถุงใส่อาหารนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นหมูแผ่นบางๆได้ค่ะ ใช้กรรไกรตัดก้นถุงทิ้งแล้ว ก็เอามีดนะคะ ปาดด้านข้าง จะได้ถุงที่เปิดอ้าออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หมูที่เราหมักไว้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะเปิดปากถุงแบบนี้ ตักหมูออกมาประมาณ 1 ทัพพีนะคะ นำมาวางที่ถุง แล้วใช้ไม้พายหรือช้อน ค่อยๆเกลี่ยให้เนื้อหมูเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พับถุงนะคะ หาขวดหรือไม้นวดแป้ง นวดเบาๆ ให้เนื้อหมูแนบติดกัน แล้วเพื่อให้เนื้อหมูเสมอกันด้วยค่ะ ใช้สันมีดนะคะ กรีดเบาๆเพื่อให้เกิดรอย เราจะทำให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเปิดถุงแล้วก็ใช้มีดนะคะ ปาดเนื้อหมูที่เราไม่ใช้ออก แล้วเราจะได้เนื้อหมูแผ่นที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะ เราจะใส่เนื้อหมูลงไปที่ถุง ค่อยๆใช้ไม้พาย เกลี่ยให้เนื้อหมูเป็นแผ่น แล้วปิดปากถุงแบบนี้ ใช้ไม้นวดแป้ง หรือถ้าไม่มีใช้ขวดนะคะ ค่อยๆนวดให้เนื้อหมูเสมอกัน และให้เนื้อหมูแนบติดกันค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้สันมีดนะคะ กรีดเบาๆให้เนื้อหมูเป็นรอยสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วนำเนื้อหมูส่วนที่ไม่ใช้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆปาดทุกมุมเลยนะคะ เพื่อให้เกิดทรงสี่เหลี่ยม ความหนาของเนื้อหมูก็จะประมาณไม่เกิน 2 มิลค่ะ หรือเพื่อนๆอยากให้หนาหรือบางมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ได้เนื้อหมูแผ่นแบบนี้แล้ว เราจะเอามาตากแดดนะคะ เจ๊ปานก็เอามาวางแบบนี้ทั้งถุงเลยค่ะ ถ้าเจอแดดแรงๆนะคะ ก็ไม่เกินครึ่งวันก็เก็บได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีแดดนะคะ ใช้วิธีผึ่งลมหรือนำไปอบก็ได้ค่ะ ผลงานออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หมูแผ่นแบบนี้เลย หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็ทำได้หลายแผ่นเลยนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ทานได้นานๆ แช่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ อยากจะเอามาทานนะคะ ก็เอามาจี่ในกระทะแบบนี้ค่ะ กลับด้านไปมาใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หมูแผ่นสุกทั่วแล้วก็จะหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวต้มหรือข้าวเหนียว อร่อยมากๆเลยค่ะ ในส่วนที่เจ๊ปานเก็บเอาไว้ด้านซ้ายนะคะ เจ๊ปานก็ทำได้ประมาณ 7 แผ่นสำหรับหมู 300 กรัม แล้วก็หมูที่เราเอามาจี่ในกระทะแบบนี้พร้อมทานแล้วนะคะ เป็นการแปรรูปเนื้อหมูที่ทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรเจ๊ปานไม่ใส่แป้ง แต่เนื้อหมูก็นุ่มและก็หนึบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ทานเล่นหรือทานกับข้าวต้ม ทานกับข้าวเหนียว ลูกๆน่าจะชอบเลยค่ะ เพื่อนๆที่อยากสร้างอาชีพนำไปต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ทำทีเดียวได้หลายแผ่น ส่วนที่ยังไม่ได้ทานก็ใส่ถุงนะคะ นำไปแช่ช่องฟรีซหรือในตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้ค่ะ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็เอามาจี่ในกระทะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็เอาไปใส่ในหม้อทอดได้เลยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ทานหมูแผ่นหมูหวาน สูตรทำเองง่ายๆ สะดวกและอร่อยมากๆเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ